สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้รถบัสเมลเทนนะครับผมวันนี้ผมจะมา test โทรศัพท์ Oppo A หกสิบ ด้วยเกม Minecraft นั่นเองนะครับผม Minecraft นี้นะครับไม่ใช่ Minecraft เถื่อนนะครับเป็น Minecraft ของแท้เลยนะครับผมโหลดมาจาก Play Store เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปภาพขึ้นให้ดูนะครับ นี่ครับเราก็ได้ทำการผูกบัญชี Xbox ไว้แล้วเห็นไหมจะสังเกตตรงนี้นะครับ นี่ จะไม่มีปุ่มแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เสียงนะครับเสียงมันค่อนข้างที่จะรบกวนเนาะเพราะว่า มันมีทั้งเสียงข้างนอกนะครับเสียงข้างนอกตอนกลางคืนนี่มันจะมีเสียงพวกแมลงบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง อันนี้คือเราจะลอง test ดูก่อนเลยนะครับ โอเคผมจะขอ test แบบ คร่าวๆนะครับผมผมก็จะตั้งเป็นคำว่า test Oppo A หกสิบ ก็ได้นะ โอเค โอเคเอาอย่างนั้นก็ได้นะ Default นี่จะเอาเป็น normal ปกตินี่แหละนะ โอเค starting map bonus chest ไม่เอา เปิดพิกัดไว้แสดงพิกัดแสดงวันไว้ อะไรอีก Random ไม่ต้องปรับอะไรมาแล้วนะ Simulation Distance ก็ ขอลองหกแล้วกันขอปรับกลางๆไว้นะ เดี๋ยวขาดอะไรอีกไหม โอเคไม่มีอะไร อันนี้คือน่าจะไม่มี ตัวนี้น่าจะให้ปรับ Keep Inventory ก็มาด้วย Keep Inventory Keep Inventory ก็คือ เวลาเราตายแล้วของมันจะไม่หลุดใช่ไหมโอเคเราขอลองเปิดดูเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบใจร้อนเรื่องของเวลาตัวซอมบี้อะไรพวกนี้เนาะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้นะครับโทรศัพท์ผมที่ได้มาใหม่เนี่ยผมไปซื้อมาจากโลตัสใช่ไหมครับนี่ แต่เรื่องความร้อนนะครับควบคุมไว้ดีมากเลยนะครับผมนะ สำหรับเจ้าตัว Oppo A หกสิบ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในการสร้างโลกนะครับ นี่ครับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดของปีนี้นะครับผมนะ ผมก็เลยชอบ dungeon ที่แบบว่า dungeon นี้มาใหม่เนาะนี่ครับจะประกอบไปด้วยบล็อก copper นะครับก็มีบล็อกใหม่เข้ามาด้วยก็จะมีม็อบใหม่เข้ามาด้วยครับผมนะมันจะมีม็อบ skeleton ก็เดี๋ยวลองดูกันเองนะครับใครที่เล่นนะครับอยู่เนี่ยนะ อันนี้ผมขออนุญาต test แบบคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับว่า ในหนึ่งคลิปเนี่ยผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับ เปิดมาวันที่ศูนย์นะครับ พิกัดเราอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด วาย เจ็ดสิบหก แล้วก็ Z นะครับ ห้าสิบหก นะครับ เราเกิดอยู่ตรงที่ไหนเนี่ย โอ้ ตอนนี้นะครับ เราเกิดอยู่ตรงที่นี่เลยนะ นี่ ทะเลนะ แล้วก็เจอ ผึ้งน้อยด้วยนะ นี่ โอ้ย โชคดีมีฐานด้วยนะ โอเค อันดับแรกนะ อันดับแรก เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตตัดไม้ก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตัดไม้มาแล้วใช่ไหมครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะขออนุญาต craft เป็น กล่อง craft กันก่อนเลย Crafting Table เฮ้ย ตัวด้านบน เดี๋ยว อะไรกันเนี่ย หมายความว่ายังไงครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ craft มาให้หมดเลยนะ มันรู้สึกว่ากดค้างแล้วมันไม่ได้เลยเห็นไหม แต่ที่จริงแล้วต้องใส่ mod ด้วยนะ แต่ mod ยังไม่ได้โหลดมาเนาะ เพราะว่าผมเพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่ แต่ผมยัง setup ยังไม่ค่อยครบนะครับผมนะ แต่ผมเพิ่ง setup ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ทางร้านโทรศัพท์เขาเป็นคน setup เรื่องของ Gmail แล้วก็ข้อมูลให้นะครับผมนะ แล้วก็แอปบางส่วนให้นะครับ แต่ยังมีบางแอปนะครับที่ยังไม่หมดนะครับ ผมก็เลยต้องมาทำทีหลังเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาต ไปหาที่ทำเลที่ พอเหมาะสมอยู่นะครับนะ นี่ครับมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาด้วย Place your crafting table by tap tapping the ground ก็หมายถึงจะให้เราวางนะครับ นี่ นี่ครับ พอวางแล้วมันจะเป็นปกติเลยเห็นไหม แต่ก็ไม่เหมือนในรูปนั้นนะ เนี่ย อันนี้คือผมตลกมากเลยนะ เพราะว่า Minecraft เขาน่าจะอัปเดตนะ จากเดิมนะครับ จากเดิมที่ผมเล่นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้คือมันจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมนะ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวเราจะขออนุญาต craft เป็น stick กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ craft เป็น pickaxe ไม้กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเออไปหาขุดหินตรง นั้นดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ เวลาเราเล่น Oppo เนี่ยนะ ก็คือ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ การเล่นเนี่ย ก็คือลูกเล่นเขาโอเคมากนะครับผมนะ แล้วก็การเล่นเกมในโทรศัพท์เนี่ยก็ถือว่าดีไปอีกแบบหนึ่งนะ อุ้ย รอบนี้มีถ้ำด้วยเหรอเนี่ย โอเค กลับมาเข้าเรื่อง Oppo กันต่อนะครับ สองคือเรื่องความร้อนอุณหภูมินี่ควบคุมได้ปกตินะครับ แล้วก็เรื่องความจุนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาเราจะอัปเดตแอปเนี่ยนะ เวลาเราจะอัปเดตแอปใช่ไหมนะ ตาม Play Store หรือตามอะไรต่างๆนี่แหละนะ ก็คือได้หมดเลยนะครับผมนะ โอ้ย สวัสดีเจ้าไก่ โอ้ย อืม พอเข้ามานะครับ เจอ copper ด้วย แต่ผมขอไม่เอาดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นอะไรขนาดนี้ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปเอาชีวิตรอดนะ อันนี้แค่เป็นการ test ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับ ขุดหิน cobblestone เพื่อเอาไปทำเป็นอุปกรณ์ดาบนะครับ เข้าสู่ยุคหินก็ต้องหินใช่ไหมครับ โอ้ย ทักมาเฮ็ดหยังน้อ ก็ขออภัยกันด้วยครับเพื่อนผมก็ เพิ่งทักมาเนาะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าตัวโทรศัพท์ผมมันมีตัว ปิดกั้นการแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะ นี่ครับ นี่ เราจะสามารถปิดแจ้งเตือนได้ ปิดการโทรได้ อะไรยังไงได้เนาะ แต่ Messenger นะครับ ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับผมนะ นี่ครับ frame rate นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะครับ ก็สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะ อุณหภูมินะครับ ที่วัดได้ก็ประมาณ สี่สิบสี่ องศานะครับผมนะ ก็ถือว่าไม่เร็วนักนะครับ เหมือนมือถือเก่านะ ถ้าเป็นมือถือเก่านี่ก็คือหัวร้อนแน่เลยนะครับผมนะ แต่มาเจอรุ่นนี้ก็คือออกมาใหม่เลยนะครับผมนะ ก็คือแบบว่า อืม มันน่าเล่นนะ ใน rate ราคา หกพัน ห้าพัน นี่แหละเนาะ ซึ่ง OPPO เอ หกสิบ เนี่ยนะ วางจำหน่ายนะครับ วางจำหน่ายอยู่ที่ สอง ราคา สอง ขนาดนะครับผมนะ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะขายอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าสเปคนี้มันไม่แพ้ใครอยู่แล้วนะครับ ใครที่ต้องการแบบว่าไม่ได้เล่นเกมนะ ก็ต้องการแบบว่าให้มันพอดี ก็ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้อยู่นะครับผมนะ หรือจะเล่นเกมแบบเรานี่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมนะ ถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก นี่ก็คือแบบว่า อืม มันสะใจดี มันเร้าใจดีนะ เวลาเรา เล่นเกมอะไรยังไงต่ออะไรนี้เนาะ ก็คือแบบว่า อืม มันสนุกดี มันฟินดีนะ เวลาเราโหลดแอปเยอะมานี่ก็คือ เล่นได้เลยนะ ก็คือไม่ต้องไปอะไรมากเนาะ ในเมื่อเราใช้แอปแล้วใช่ไหมครับผมนะ ไฟล์ cache ไฟล์ขยะนี่ก็ไม่ต้องล้างก็ได้เนาะ ล้างแค่เฉพาะเออเดือนละครั้งก็ได้นะ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องเก่านี่ก็แนะนำให้ล้างนะครับผมนะ เครื่องเก่าที่ต่ำกว่านี้นะครับ อย่างเช่นประมาณ สามสิบสอง นะครับ สามสิบสอง จิกขึ้นไปนะครับ จนถึง หกสิบสี่ นะครับผมนะ อันนี้คือแนะนำให้ล้างตลอดเลยนะครับ นะ นี่ครับ อันนี้ก็คือขึ้นมาที่เนินแล้วเห็นไหม โอเค กลับมาเข้าเรื่อง Minecraft กันต่อดีกว่านะครับผมนะ นี่ครับ ก็คือภูเขาของตัวเกมนี้ก็คือสวยนะครับ สวยกว่าเดิมเลยนะ นี่ครับ ผมได้ทำการอัดคลิปมาประมาณ สิบ นาทีแล้วนะครับผม โอเค ขออนุญาตวางกล่องครับ ครับ เป็นอุปกรณ์ เอาขวานมา โอเค ขออนุญาต craft stick กันก่อนเลยนะครับ craft stick ออกมา ต่อไปเป็นดาบ แล้วก็อะไรอีก pickaxe โอ้ย shovel ยังไม่เอาดีกว่าเนาะ เพราะว่า shovel ยังไม่ต้องการ โอเคนะครับ โอ้รู้สึกว่ามีเหล็กด้วยฮะ ไม่รู้ว่าผมจะหาที่ทำเลตรงไหนดีนะครับผม แต่ก็ขออนุญาตไปหาหมู่บ้านก่อนกันละกันนะครับผมนะ ขออนุญาต forward ภาพนะครับ ปรับภาพแผ่น slow motion เร็วขึ้นนะครับผม โอเค เริ่มเลยนะครับ อ๋อ ตอนนี้นะครับผม นึกว่าหมู่บ้านสักที่ไหนนะ ก็อยู่ดีๆมาเจอ Pillager Outpost นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นป้อมโจรที่โคตรโหดและอันตรายด้วยครับผมนะ โอเค ขออนุญาตหลีกเลี่ยงจากซอมบี้กันก่อน รู้สึกว่าซอมบี้เนี่ยมันจะบุกรุกเข้ามาหาชีวิตผมแล้วเนาะ ก็คือผมกลัวและผมก็ไม่กล้าที่จะต่อสู้นะ รู้สึกว่าตอนนี้ก็คือโทรศัพท์ผมมันน่าจะกระตุกไปนิดหน่อยเนาะ อ้าว ตายเสยเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ พูดไม่ทัน ขาดคำก็มาเจอแบบนี้แหละ ผมก็ไม่อยากที่จะต่อสู้นะ เพราะว่าผมเพิ่งเล่น Minecraft ใหม่ๆนี่ก็คือ นานๆทีกว่าจะได้เล่นเอาชีวิตรอดเนาะ ก็คลิปนี้ขออภัยกันด้วยนะครับผมนะ อันนี้เป็นการทดสอบเป็นการเทสดูเฉยๆนะครับผม ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หากคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไร้สาระก็เป็นได้นะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันนะครับผม เจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตเล่นกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ